สิบ สิ่งที่คนอยากได้ใน iPhone 12 ที่มีโอกาสเกิดขึ้นจริงมีอะไรบ้างไปดูกันเลย อันดับที่ สิบ iPhone 12 จะมีขนาดสำหรับคนชอบจอเล็กๆ พกง่าย iPhone 12 mini จะมีขนาดเล็กกว่า iPhone เอส อี โดยมีภาพหลุดจาก Everything Apple Pro iPhone 12 mini มีขนาดเล็กกว่าเจ้า iPhone เอส อี สองพันยี่สิบ ทำให้คนที่ชอบ iPhone ขนาดเล็กราคาถูกตัดสินใจซื้อไม่ยาก อันดับที่ เก้า iPhone 12 จะมีรุ่นที่ใส่ LiDAR Scanner เฉพาะรุ่น iPhone 12 Pro Max เท่านั้น รุ่นต่ำกว่านี้จะไม่ใส่มาให้ อันดับที่ แปด iPhone 12 จะมีหน้าจอ โอ แอล อี ดี ในรุ่นเริ่มต้น หน้าจอของ iPhone 12 ทั้ง สี่ รุ่นจะเป็นหน้าจอแบบ โอ แอล อี ดี ภาพและสีสันสวยงาม ไม่มีรุ่นที่ใช้จอ ไอ พี เอส อีกต่อไปแล้ว อันดับที่ เจ็ด iPhone 12 จะมีหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ iPhone 12 Pro และ iPhone 12 Pro Max จะมีหน้าจอ refresh rate ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ที่เรียกว่า ProMotion จะทำให้ภาพที่ดูลื่นไหลมาก smooth ตายิ่งขึ้น อันดับที่ หก iPhone 12 จะมีโปรโมชั่น AirPods iPhone 12 จะไม่แถมหูฟังมีสายมาให้แล้ว แต่อาจจะทำโปรของ AirPods ให้มีราคาถูกลง จับต้องได้ง่าย เมื่อซื้อพร้อมกับ iPhone 12 อันดับที่ ห้า iPhone 12 จะมีหูฟัง AirPods แถมมาให้ อาจจะต้องย้ำว่าอาจจะแถมหูฟัง AirPods Pro Lite มาให้แทนในเฉพาะรุ่น iPhone 12 Pro และ iPhone 12 Pro Max เพื่อเป็นการสร้างความแตกต่างให้มากขึ้นระหว่างรุ่น Pro กับรุ่นธรรมดา อันดับที่ สี่ iPhone 12 ทุกรุ่นจะมีหน้าจอที่มีความละเอียดสูง iPhone 12 รุ่นมินิจะมีความละเอียดและความคมชัดของหน้าจอระดับ ทู เค หรือ สองพันสามร้อยสี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ ความหนาแน่นพิกเซลที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พี พี ไอ สะใจคนชอบความคมชัดอย่างแน่นอน อันดับที่ สาม แรมในรุ่นเริ่มต้น iPhone 12 mini จะให้แรมมาถึง สี่ กิกะไบต์ อย่าคิดว่าน้อยนะครับ เพราะระบบ iOS มีการจัดการการใช้แรมได้อย่างมีประสิทธิภาพสูง ทำให้เครื่องลื่นไหลไม่สะดุด อันดับที่ สอง iPhone 12 รุ่นเริ่มต้นจะให้รอมมาอย่างจุใจแน่นอน ความจุรุ่นเริ่มต้นให้กันมาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์เลยทีเดียว ไม่มีตัวเริ่มต้นที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์อีกแล้ว อันดับที่ หนึ่ง ราคา iPhone 12 เริ่มต้นที่ราคา สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น นับว่าเป็น iPhone รุ่นหลักที่ปล่อยราคามาถูกที่สุดใน Apple แล้ว น่าจะดึงยอดผู้ใช้จาก Android มาได้มากทีเดียว และนี่คือ สิบ เรื่องที่คนอยากได้จาก iPhone 12 ที่มีโอกาสเกิดขึ้นจริง ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับกันด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ